สวัสดีครับ พามาดู preset ที่ผมใช้นะครับ ที่คนชอบถามกันจริงๆ มันไม่มีอะไรเลยนะ มันง่ายมาก ช่องเอฟเฟกนี้นะครับ ไม่ได้ใช้นะ ปิดไว้ แล้วก็ distortion เนี่ย หน้าตู้เนี่ย ผมใช้เป็น 808 volume ประมาณนี้ โทนประมาณนี้ gain ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ fix นะครับ มันก็นิดๆหน่อยๆ แล้วแต่เพลง บางเพลงผมก็ปิด บางเพลงผมก็เปิด แล้วแต่ แต่ว่าค่าก็จะเซตไว้ประมาณนี้บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่กีตาร์ amp ก็เป็น Mark V นะครับ ช่อง distortion นี่ gain เบส mid ก็แล้วแต่เพลง แต่ผมก็จะคงไว้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมจะปรับเยอะๆหน่อย ก็จะมาอยู่ในที่ช่วงแหลมพวกนี้ครับ เนี่ย ถ้าสมมุติผมใช้เป็น Tele เนี้ย มันก็จะติดแหลมๆหน่อยใช่ไหมครับ ผมก็จะมาหรี่แหลมนี่ละหรี่มันลง หรี่มันลง แต่ถ้าเพลงไหนเนี้ย ผมใช้ SG มันก็จะทึบๆใช่ไหมครับ พอมันทึบๆ ผมก็จะมาปรับเพิ่มแหลมเอา นี่ แล้วแต่เพลงครับ แต่หลักๆก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่จะใช้ช่องนี้ อันนี้ cab นะครับ อันนี้หลอดใช้ตัวนี้ ไมค์อันนี้ ตำแหน่งวางระยะ นู่นนี่นั่นก็ประมาณนี้ ไอ้พวกนี้ผมจะไม่ปรับเลย ไม่ค่อยได้ปรับเลยครับ แล้วก็เปิด noise gate ไว้ เพราะว่าผมใช้เสียงแตกค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ EQ ผมก็จะคงไว้ประมาณนี้ครับ ลองดูกันนะ modulation ไม่ค่อยได้ใช้ delay ผมก็ใช้อันนี้แต่ว่ามันแล้วแต่นะพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสหรอก บางคนชอบดิจิตอลก็ใช้ดิจิตอล บางคนชอบแอนะล็อกก็แอนะล็อก ผมลองใช้อันนี้อยู่แล้วผมว่ามันก็โอเค โอเค แล้วก็ reverb นะครับ ผมส่วนใหญ่จะใช้เป็น hall นะ ก็สุดท้ายก็แล้วแต่คนอยู่ดี บางคนก็ชอบ room ก็ใช้ room ไปไม่ต้องไปซีเรียสครับ อยู่ที่เราชอบแค่นั้นแหละ หูเราฟังว่าเพราะมันเข้ากับกีตาร์เราว่าเราใช้ตัวนี้มันต้องปรับประมาณนี้ หรือใช้ตัวนี้มันก็ต้องขยับมันเป็นประมาณนี้แล้วแต่หาจุดมันให้เจอแล้วก็ค่อยๆมาเขี่ยๆเอาทีละหน่อยทีละหน่อย ดีดไปเขี่ยไป ดีดไปเขี่ยไปแค่นั้นแหละครับ โอเค ลองดูนะครับ